NODOKA เรานะคะก็คือดีมากเลยนะคะ เพราะเขามีห้องอาบน้ำให้เราด้วยสำหรับใครที่บินมา flight เช้านะคะ แนะนำเลยว่าดีมากๆ ตรงนี้ก็คือ Aeroplaza ชั้นสองนะคะ ออกจากสนามบินมาขึ้นมาชั้นสองค่ะ เดินฝั่งตรงข้ามตึกมาได้เลยค่ะ ภายในเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวรีบพาไปดูกันค่ะ โซนเครื่องดื่มมีทั้งแบบร้อนแบบเย็นบริการฟรีค่ะ แล้วถัดมาก็จะเป็นส่วนห้องน้ำห้องอาบน้ำนะคะ เขาแยกเป็นสัดส่วนชายหญิงด้วยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการที่จะอาบน้ำค่ะ ทางเราเขาก็มีตะกร้าของใช้มาให้ด้วยนะคะ ภายในก็จะมีทุกอย่างให้ครบครันเลย เราไม่ต้องเปิดกระเป๋า และถัดมานะคะก็เป็นโซนส่วนกลางเล็กๆ ค่ะ ไว้ให้เรานั่งพักผ่อนหย่อนใจสำหรับชั่วโมงเบาๆนะคะ เขาก็จะมีโซนนิตยสารไว้ให้อ่านเล่นด้วยนะคะ แล้วถัดมานะคะก็จะเป็นโซนพักผ่อนค่ะ มีให้เลือกทั้งเสื่อโซฟาหรือว่าห้องพักส่วนตัวนะคะ ทุกโซนจะมีความเป็นส่วนตัวสามารถนอนพักผ่อนได้เลยค่ะ NODOKA เราไว้ด้วยนะคะ บาย